สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็ในสำหรับวันนี้นะฮะช่างหนึ่งก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน iPhone นะครับตัวนี้จะเป็น iPhone หก เอส Plus นะครับผมอ่าลูกค้า นะฮะมาในการที่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่า นะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ตัวนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่กำลังมองหาร้านซ่อมอยู่นะครับไม่ว่าจะซ่อมในส่วนของพวก iPhone iPad หรือว่า Apple Watch หรือว่าซ่อมเมนบอร์ด notebook iMac อะไรก็ตามนะฮะก็ทางร้านก็ยังรับซ่อมอยู่นะครับผมลองสอบถามเข้ามาได้นะผมไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรก็ตามนะฮะ ลองเข้ามาปรึกษาได้นะผมก็สำหรับวันนี้นะฮะช่างหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมกด subscribe กันเยอะๆนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่างหนึ่งได้ทำคลิปกันต่อไปนะฮะก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอไลฟ์สดหน้านะผมสวัสดีครับ